หลายกว่าอยู่หนองคาย
ที่ได้ว่าตกไม่ตก ใช่ไหม
ฟ้าขอฝน
เนี่ยยังไม่ไม่เพียงจะถูกหลอมด้วยประวัติศาสตร์และกาลเวลา แต่ก็เคลื่อน กลไกในการความร่วมมือของชุดประสานงานประจำพื้นที่ ชายแดนไทยลาวจังหวัดที่จะทำอย่างนั้นเลยจับได้ฝั่งเรา หรือฝั่งท่านแล้วแต่ พอได้ข้อมูลเหล่านี้จับที่ไหนมีผู้ร้ายกี่ผู้ต้องหากี่คนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว
พัฒนานับมื้อนับดีขึ้น เป็นต้นแม่นการพัวพันพบปะแลกเปลี่ยนของคณะผู้แทนระดับ เฮียนบรรดาท่านคณะหน่วยประสานงานประจำพื้นที่สกัดกั้นแก้ไขปัญหายาเสพติด เฮียมห้อยและร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ปัญหาปรากฏการณ์ย่อท้ออื่นๆ
หน้าหัวหน้าหน่วยประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนแขวงหนองคาย
ได้จัดขึ้นในท่ามกลางบรรยากาศการพัวพัน
ไปยังฟังจากฝั่งนครหลวงเวียงจันทน์ไป หนองคายคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะอยู่เรื่องจังหวัดหนองคายนี่สืบ
เกี่ยวกับปัญหาเป้าหมายที่ซัดทอดถึงที่เป็นคนลาว และคนไทย ที่อยู่ฝั่งลาว
สถานีตำรวจภูธรทั้งหมด สิบสี่ สถานี นะครับ จากทั้งหมด เก้า อำเภอ
ขออนุญาตท่านประธานถือว่าข้อที่หนึ่งนี่ ก็ ถือว่า